วันนี้คือบรรยากาศแบบ น่าไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ร้อนมาก ไม่บรรยากาศไม่น่าทำอะไรเลยบรรยากาศน่านอนนะ
นี่ก็คือ ไม่ได้เปิดไมค์
เอาแอร์มาลึกๆนะ เอาแอร์มาลึกๆนะ
โชคดีนะ เป็นยังไงบ้างคะ
สบายดีโหนี่นอนได้เลยนะ น้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้มเขามีน้ำจิ้มให้เสร็จสรรพเลย
เมื่อกี้เห็นเป็นอะไรปะ หอยจิ้ม
น้ำจิ้ม เดี๋ยวเขาแถมให้
เขาจะเคลี้ยงเข้าหน้าเลย นี่เขาจะไม่ เทให้นะเขาจะเคลี้ยงเข้าหน้า
อันนี้โลละเท่าไหร่อะคะ มันมีควันอยู่เห็นไหม มีแสงลิบหรี่ จะมีกุ้งนะคะ มี
จุ้งเผาปลาหมึกเผา
หมึก เผาจริงอะ
เผาจริงเพราะว่าแบบนิโก้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาเจอกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ น้องเพื่อนค่ะ
น้ำผึ้งค่ะ
วันนี้ก็มาเจอกับช่องอ้วนไปด้วยกันของเราเนาะ วันนี้คือบรรยากาศแบบ น่าไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ร้อนมาก ไม่บรรยากาศไม่ได้ทำอะไรเลยบรรยากาศน่านอนนะ
<laughs> บ้าถ้านอน
เอาจริงตอนเช้าฝนตกใช่ไหมตอนเช้าฝนตกตั้งแต่ตี
ตกตั้งแต่กี่โมง
2คุณพระคุณเจ้า
ตีสองจะไปทำอะไรก็ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำอะไรพอกว่าจะจบฝน7 โมงก็เลยอ่ะ
ไหนๆก็แบบบรรยากาศตอนเช้ามันแบบ
คุย มันได้
น่าแบบชิลๆเราเลย
ชิลๆอย่างงี้ก็เลยคุยกันกับเบื้องหลังแล้วก็ทีมงานหุ้นส่วนห้างหุ้นส่วนจำกัดทั้งหมด 108 ห้าง
ใช่ผู้สนับสนุนของเราทั้งหมด
ผู้สนับสนุนหลักมีทั้งหมด180สปอนเซอร์แล้วตอนนี้
ใช่ใช่ ตอนนี้สปอนเซอร์เข้ามาประมาณ
แล้ว 180แล้ว
ใช่ใช่สปอนเซอร์หลักจะเป็น Glong Pat-Sa-Du Heng Heng
180 บาทนะไม่ใช่ 180บริษัทนะไม่ใช่
<laughs> วันนี้เราเลยจะทำอะไรกันคะ
ทีนี้ก็เลยคุยกันตกลงกันว่างั้นวันนี้แบบชิลๆธรรมดาไปย่างอาหารทะเลกินกันแล้วกันเนาะเอาแบบชิลๆบ้านใครคนใดคนหนึ่ง
บ้านเบื้องหลังคนใดคนหนึ่ง
ก็เลยตกลงกันได้ที่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปซื้ออาหารทะเลแถวๆนี้บางขุนเทียนที่เราเคยบอกนี่มันแหล่งเราอยู่แล้ว
นี่มันถิ่นของเรา
นี่มันถิ่นของเราอยู่แล้วมันมีอาหารทะเลเยอะไว้ไปดูไปซื้อที่ไหนไปตามไปดูกันจ้ะ
ไป let's go ระหว่างทางไปนะคะ เราก็กำลังเคลียร์รถกันอยู่ว่าเราจะไปยังไงให้หมด7คน ด้วยรถคันนี้ ต้องมีที่ VIP ที่หนึ่ง ซึ่งคนที่เสียสละต้องเป็นพี่พึ่งอยู่แล้ว ถ้าเราแต่
เอาเอมาลึกๆนะ เอาเอมาลึกๆนะ
มาถึงกันแล้วนะคะไงเราต้องมา
ที่จริงอันเนี้ยเขาให้มาเดินตอนเย็นใช่ป่ะตั้งแต่แบบบ่าย 4 โมงเย็นเป็นต้นไปใช่ป่ะแต่พวกเราแบบเหมือนรีบอ่ะ
เราต้องกลับไปทำกินกันด้วยไง
เราก็เลยรีบมากันอาหารทะเลเยอะมากเดี๋ยวจะพาไปเดินไปดู
เราก็เลยมาก่อน
อาหารทะเลมีอะไรบ้างเพราะว่าเมื่อกี้ระหว่างทางที่หาที่มาพูดตอนเนี้ย เกือบ20 ล้านนะไปเดี๋ยวไปดูซิเมื่อกี้เดินผ่านมามีปลาสลิดนะ ดีๆเขาไม่พาเราเดินนะคะเขาพาเราเดินกันเปียกๆเปิกๆนะคะ
เราหอยกันนะ
หอยอะไรเธออยากกินอะไรเนาะนี่เป็นร้านหอยใช่ไหม
นี่เป็นร้านหอย
ร้านหอย
มีหอยนางรม มีหอยนางรม
น้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้มเขามีน้ำจิ้มให้เสร็จสรรพเลย
เมื่อกี้เห็นเป็นอะไรปะ หอยจิ้ม
น้ำจิ้ม
<laughs> เป็นหอยนางรม
อันนั้นเขาเรียกหอยอะไรหอยตลับไหม หอยตลับ
หอยตลับหอยตลับไปทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ย่างหรือต้มกินก็ได้มันก็จะหวานเนื้อหวานหวานฉ่ำๆน้ำหน่อย
อ๋อแล้วหอยนางรมนี่ยังไงอะคะ
อย่างนี้เลยค่ะน้องอย่างนี้เลยค่ะ
เนื้ออย่างเดียว130เหรอคะ
อ๋อ
อ๋อก็คือ200
นี่ใช่ไหมเป็นชุดอย่างนี้ใช่ไหมสอง อ๋อนี่ถ้าแบบว่าใครแบบ
แล้วถ้ามีชุดกลางไหมคะ
ไปไกลๆนะไปไกลนะพี่บอกไปไกล
ไม่มี อ๋อ
อ๋อ
อุ้ยเยอะมาก
อันนี้100 เดียวก็เยอะนะเนี่ย
เนี่ยเยอะมาก
อันนี้200 200นะคะ 200
อันนี้ 130อะค่ะถ้าไม่เอาไม่เอาไม่เอา
200 ถ้าเกิด 200ถ้าเกิดใครมาซื้ออ่ะพี่เขาให้น้ำจิ้มด้วยนะคะแล้วก็ให้กระถินให้เนี่ยคือครบเลยหอมเจียวพริกเผา
อ่า แต่ถ้าใครไม่เอาครบเซตเนี่ยคือที่บ้านมีอยู่แล้ว
เออทำกินเองก็ได้เนี่ย 130คือพี่เขาแกะให้เสร็จสรรพแล้วก็ตัวใหญ่นะอันนี้วันต่อวัน
ตัวเนี้ย 130 อืม ทั้งคืนอ่ะ เนี่ยทั้งคืน
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละอันนี้คนละอันนี้
ไม่ <laughs> ใช่เหรอเฮ้ยแต่นี้ได้อยู่นะ
ไม่ได้ หอยบ้านเรา
อะไรคะหอยบ้านเรา
หอย
อ๋อ
อ๋อก็คือที่อยู่ริมคลองแถวตรงนี้ก็คือริมคลองบางขุนเทียนของเราตรงนี้เลยใช่ไหม
อืม
นี่
อันนี้หอยบ้านเรา
หอยบ้านเราอันนี้หอยไทย
แต่หอยบ้านเขายังไม่รู้
ไม่มีอันนี้หอยเราอันนี้หอยเรานะจ๊ะ
อันนี้หอยเรา
อันนี้แค่ร้านแรกนะเฉพาะขายหอยอย่างเดียวนะ
ใช่ใช่ มีหอยเชลล์มีหอยหวานอันนี้คือร้านแรกก็เป็นร้าน
หอยเลย
สารพัดหอยดีกว่าสำหรับคนชอบเรื่องหอยหอยของเราดีกว่าเออเรื่องหอยหอยพี่เพิ่งอยากกินอะไร
หอยเลย เออ เออ แพน
เรื่องหอยหอยวันนี้เรื่องหอยหอย
พี่คนนี้จะเซียนเรื่องหอยมากนะคะแพนกล้องไปนะคะ
อ่า
หนูเอาชุดอันนี้ชุดหนึ่งนี่นะคะนี่ เอาชุด 200ค่ะ
ใช่
หนักหนักมากเลยนะคะน้ำในถุงค่ะไม่ใช่หอยยองนะคะ
<laughs> เนี่ยเมื่อกี้
อ่ะตรงนี้เขาเรียกอะไรคะพี่
เรียกเรียกร้านอ่า
อ๋อก็คือเรียกมาตั้งแต่หน้าปากทางที่เราขี่เข้ามาคือบางขุนเทียนชายทะเล
ใช่ใช่ เนี่ยพี่เขาบอกว่าชุดละ200 บาทได้ครบทุกอย่าง
200 ได้ครบหมดเลย
แล้วหันไปถามพี่เขาลดเหลือไม่ใช่
<laughs>
เป็นเท่าไหร่คะ
นี่220นะคะจะได้เป็นชุดแบบนี้เลยอันนี้ชื่อร้านพี่อะไรเอ่ย ร้านป้าไก่นะคะ ถ้า ซาไก่
ซาไก
ถ้าเข้ามาแล้วนะคะ มาแวะหาพี่เขาได้นะคะ ชื่อร้านซาไก่หอยสด นี่200 บาทได้ครบเซตอย่างนี้เลยกระถิน หอมเจียวอ่ะ คือทึ่งมากหอมเจียวพี่เขาให้ถุงขนาดนี้เข้าใจว่าได้แค่นี้
ตอนแรกอ่ะ เออใช่ตอนแรกหนูเข้าใจว่าได้เท่านั้น
นี่ตอนแรกเข้าใจว่าได้แค่นี้ ที่ไหนได้พี่เขาให้เป็นอย่างนี้เลย
แล้วเดี๋ยวอีกไอกระปุกเนี่ยเดี๋ยวหยิบติดไปด้วย ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ เราก็มาต่อจากเมื่อกี้เนาะที่เราอยู่ตรงสามแยกได้แค่หอยนางรมมาอย่างเดียว
ได้แค่หอย มัน
มันน้อยอ่ะ
ถ้าส่วนตัวหนูนะเอาส่วนตัวหนูเลยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่
ใช่ตอนแรกเหมือนร้านมันเยอะไงแต่มันขายแต่พวกปลา
ใช่แต่ถ้าปั่นจักรยานอะไปตรงโน้นแต่ถ้าจะมาหาทะเลก็
มาตรงนี้มันจะมี
ขับจากตรงนู้นอะกลับมาตรงเนี้ย
ตรงนี้มันจะเยอะเลย
ประมาณ ประมาณกี่นาทีเพิ่ง5 นาทีได้ไหม
5 นาทีอาจจะถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคือคนเยอะมากนะที่แบบเขามาจอดซื้อ
อืม ใช่ใช่
มันอยู่บริเวณแบบร้านไอ้นี่ด้วยแหละร้านอาหารที่แบบนั่งกินได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาเดินดูกันว่ามีราคาเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างอ่ะ
อะไร
ถ้าหมึกย่างนุ่มต้องอย่างนี้ครับผม
เนี่ยย่างอย่างเงี้ย
ใช่ อันนี้ราคาย่อมเยานะครับ เพิ่งจับได้เมื่อคืน
แมงกะพรุนเท่า ไหร่คะ แมงกะพรุนพอแล้วอย่างอื่นแพง
เอ้ยเดี๋ยวค่อยไปดู
เดี๋ยวพวกเขาได้กินกัน
เรื่องก่อนนะ ใช่ไปเดินดูก่อนปะ
กุ้งแก้วหัวไข่ เราขอเดินดูก่อนนะลูกค้าเอ้ยพี่ๆทุกคนคะหนูขอเดินดูก่อนนะ
One eternity later.
มาถึงบ้านแล้วพี่พึ่ง
เอาเหรอ
เอาเลย
เฮ้ยอะไรไปแทนว่า
<laughs> มาถึงบ้านแล้วเราก็ได้ทำการจัดเตรียมอาหารที่เราไปซื้อมาในวันนี้นะคะ
อะไรวะ ใช่ว่าแบบได้อะไรมาบ้างนะที่เราเลือกไปเลือกมา
ใช่วันนี้เราได้อะไรมาบ้าง
มีหอยนางรมมีแมงกะพรุนมีกุ้งไข่ปะกุ้งแก้วหัวโตอะไรเนี่ย เรียกกุ้งอะไรไม่รู้
หนูแยกไม่ออกนะกุ้งแก้วกุ้งแม่น้ำอ่ะแต่กุ้งแม่น้ำมันจะตัวใหญ่เนาะแล้วมันจะมีกล้าม
ไม่รู้กุ้งอะไร ใช่แล้วก็ปลาหมึกกล้วยนะแล้วก็กุ้งขาวแล้วก็หอยแครง
แล้วก็กุ้งขาว หอยแครง นี่นะกุ้ง
เอาจริงอันนี้โลนึงได้ถือว่าเยอะนะ
นี่นะ ใช่ถือว่าเยอะนะ แล้วแบบมีไข่เกือบทุกตัวไหม
ใช่พี่เลือกมาแบบมีไข่เกือบทุกตัวแต่ว่าในกระบะเขาก็คือมีไข่เกือบทุกตัวเลย
ดูดิ ใช่สามารถเลือกได้ด้วยนะ
อันนี้เดี๋ยวเราจะล้างนะล้างแล้วเดี๋ยวเราจะมาย่างกันนะส่วนหอยนางรมเดี๋ยวเราจะน็อกน้ำแข็งแล้วก็กินกับพวกนี้ได้เลยที่เป็นชุดที่เขามาให้
อืม ใช่อันนี้ประทับใจ คือให้แบบใหญ่อะ
คือชุดหนึ่งอ่ะคือเลิศอ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวนั้นเราไปทำ
นะแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ย่างอันนั้นเดี๋ยวเราทำกุ้งแช่น้ำปลา
แล้วถ้าเหลือไปทำอะไรดีเดี๋ยวค่อยคิดเนาะ
เดี๋ยวค่อยคิดกันละกันแล้วส่วนอันนั้นก็
ก็ลวกธรรมดา
ลวกธรรมดาได้โอเค
ก็ถือว่าวันนี้เราก็แบบได้ของมาเยอะแยะมากมาย
ได้นะถือว่าโอเคนะ
กินกันได้กับครอบครัวมี20คนก็กิน20 คนได้
ครึ่งบ่ายก็คือแบบว่าฉ่ำๆอยู่ครึ่งบ่าย
ใช่
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกัน
เราจะทุลักทุเลกันขนาดไหน
ใช่เราจะได้เมนูอะไรอะไรยังไงนะคะ
อันนี้เราต้องทำเหมือนเตาอั้งโล่เหรอ
เตาอั้งโล่อะไรก็เรียกเตาย่าง
อั้งโล่เหอะ
ช่างมันเถอะเตาอะไรแต่บ้านเรียกเตา
คนดูคะเดี๋ยวคนดูคอมเมนต์นะว่าเตาที่พวกหนูใช้อะเตาอั้งโล่หรือเตาอะไร
ถ่านบ้านเรียกเตาถ่าน
ที่บ้านเรียกเตาอั้งโล่
ที่บ้านเรียกเตาถ่านมึงไงมึงไงมึงเป็นคนจุดเตา
เขาบอกว่านะคนดู พี่ๆคะเขาบอกว่า
ก่อนใกล้หน่อย
คนที่ จุดถ่านติดอะ โตขึ้นไปจะได้แต่งงาน
ได้แต่งแล้วว่าไม่เสียใจหรอกแต่งแล้ว
แสดงว่าพี่จุดเป็นดิ
จุดเป็น
งั้นพี่จุดเลย
ไม่จุด ไม่ใช่หน้าที่
ไปดูกันค่ะ เอ้ย
อะไร
ทั้งหมดที่เราได้มาในวันนี้ใช่ไหมคะ
แทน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 
เพื่ออะไร <laughs> เมื่อกี้ว่าจะไปทำแล้ว
เพื่ออะไรไม่รู้ ไม่ทำแล้วแต่ก็ทำนะ
ก็จะมีกุ้งนะคะมี
จุ้งเผาปลาหมึกเผา
หมึก เผาจริงอ่ะ
เผาจริงเพราะว่าแบบไฟนางมาแรงกันไปแล้วคือเตาใหม่เปิดซิงไงแล้วแบบนางไม่มีขี้เถ้าอยู่ข้างล่างไง
อันนี้กินได้จริงนะ
กินได้จริง
แล้วก็มีอะไรหอย
หอย
แมงกะพรุน กุ้งแล้วก็หอยนางรม
หอยนางรม อันนี้หอยแครง
กี่อย่าง1 2 3 4 5 6 อย่าง
5 อย่าง
ได้มา6อย่างนะคะวันนี้ น้ำจิ้มเขาก็จะมีแถมให้เนาะ
ใช่
มีแถมให้
อันนี้เป็นน้ำจิ้มแถม
ของหอยนางรม
ใช่และอันนี้เป็นน้ำจิ้มของเรา
อันนี้เป็นของ เราทำเอง
เราทำเอง
เรามากินนะ
อ่ะขอชิมแบบว่าเราทำเองหน่อยนะ
เป็นไง ขอชิมหน่อยนะ
พูดได้ไหมคะพี่จี้ พูดได้ไหมคะที่แบบเราทำเองพูดได้ไหมคะ
กุ้งหวานมาก
กุ้งคือฉ่ำ กุ้งก็ดีนะ
ฉ่ำมาก หอยอะหอยอะ ไม่ได้อะมันเดี๋ยวมันเลอะกับข้าวอย่างอื่น
อันนี้คือหอยนะหอยนางรมนะ
ไก่ต่ำมาก
อืม อร่อยอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
หวานมาก
หอยอะเหรอ
ผู้ชม หอยนางรมขอตัวหนึ่งได้ปะ ขอตัวหนึ่งเดี๋ยวคืนนะ <laughs> เหมือนมีเสียงอะไรเลยอะ นี่
คือแบบว่า
น้องกินไงอย่างนี้
อืม
มีช้อนเพิ่มป่ะคะ มันต้องใส่อะไรบ้าง
ทำไม นี่ไงเราก็เอายอดกระถิน
อยากน้ำจิ้มเนี้ย
เนี่ยก็ลองเลยนะ
ใส่อย่างนี้หรอ
อืม
ขอช้อนอีกอันหนึ่ง
อืม
อันนี้แบบลองน้ำจิ้มที่เขาแถมมาให้เลยนะ ต้องมีอันนี้ด้วยป่ะอันนี้พริกเผาเหรอ
พริกเผา แต่ชอบกุ้งมากอะ
ขนมโตเลย อืม
แต่น้ำจิ้มที่เบื้องหลังทำคือแซ่บเด้อ
อืม
อันนี้ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะหมดได้มากระสอบนึงอะ
อร่อยมาก อร่อยมาก
ยังไม่หมด
กุ้งมาถึงกุ้ง
ไปไหนแล้วอยู่ฝั่งนู้นไหม
กุ้งของเรา กุ้งเราหักหัวกันเลย นี่มีไข่ด้วย อืม คือดีอ่ะ คือดีมาก นี่ดูดิ
กุ้งตัวใหญ่อยู่นะเอาจริงย่างก็ไม่ได้หดนะ
แค่
แค่มันเหี่ยวเลย <laughs> หยอกหยอก
หวานชอบกุ้ง
ดูด้วย
กุ้งนี้กุ้งนี้
ดูด้วยใครเป็นคนย่างมันก็แบบดีเหมือนคนย่างอ่ะ
ชอบถือว่าวันนี้
ภารกิจสำเร็จลุล่วงใช่ปะ
แล้วก็แบบที่สุดวันนี้คือ happy มากเป็น EP ที่ happy มากๆนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะอาหารมื้อนี้นะคะ
ต้องกราบขอบพระคุณบอสนะคะ
ก็ต้องกราบขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะคะ
ใช่ครับ
ก็ยังไงก็ตามนะคะรอติดตาม EP หน้าว่าจะเป็นอะไร
ใช่ แล้วก็ขอบคุณสถานที่วันนี้นะครับที่เราได้ไปถ่ายทำกันมานะครับนั่นก็คือถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะครับถ้าใครอยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับบ้านอยู่แถวนี้เลียบด่วนบางขุนเทียนชายทะเล สามารถไปซื้ออาหารทะเลได้ มีของสด แทบจะทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นกุ้งปลาหมึกหอย หอยที่เราไม่ได้ถ่ายคือพวกหอยบิดด้วยนะ
อ๋อ
มีหอยบิด
ใช่
หอยตลับอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ซื้อมาของเลยคือปูคือเราไม่ค่อยกิน
ปู ใช่มันกินลำบาก
เราเลยไม่ซื้อ เนาะ
นะ ถ้าเกิดใครนะครับ อยู่แถวๆนี้นะครับ หรือว่าแวะเวียนผ่านไปผ่านมาก็แวะมากินอาหารทะเลที่นี่กันได้นะจ๊ะ
ใช่
ถ้าเกิดเจอเราสองคนสามารถตะโกนทักได้เลย
ได้ น้องเพื่อนพี่พึ่งอย่างนี้ได้เลยนะคะเราจะหันไปแล้วไฮ
ไฮ
อย่างเงี้ย
นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอตัวไปกิน พวกนี้ก่อน
อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วย
กดแชร์นะครับ เราจะได้เจอกันในทั้งช่องทาง TikTok YouTube แล้วก็ Facebook เนาะ
ใช่ค่ะสำหรับนี้บ๊ายบา
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ย